สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึง โลกเหลื่อมล้ำคนรวยยิ่งอู้ฟู่คนจนยิ่งแร้นแค้นเกิดอะไรขึ้นโดยกระผมขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ทราบถึงแนวคิดการสร้างธุรกิจอย่างไร ถึงจะอยู่รอดได้ เมื่อเจอกับวิกฤตการณ์หลายๆทั่วทุกมุมโลกและรวมไปถึงการสร้างความมั่งคั่งในช่วงที่ทั่วโลกกำลังเจอกับวิกฤตจนดูเหมือนว่าคนจนกับคนรวยทำไมถึงได้เกิดความเหลื่อมล้ำกันขนาดนี้ลองเสียเวลาฟังให้จบดูนะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังก็ได้ขอเริ่มเลยนะกันนะครับภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกผลจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สั่นสะเทือนถึงผู้มีรายได้น้อยทั่วโลกแต่ไม่ใช่กับบรรดามหาเศรษฐีซึ่งจากแหล่งข้อมูลพบว่าปัจจุบันมีมหาเศรษฐีสี่คนที่มีทรัพย์สินรวมกันมากกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือมากกว่า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้คือ นายเจฟ เบซอสผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ค้าปลีกออนไลน์ Amazon ที่เพิ่งสร้างสถิติเป็นมหาเศรษฐีคนแรกที่มีทรัพย์สินมากกว่า สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หกจุดสองสอง ล้านล้านบาทเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทิ้งห่างมหาเศรษฐีอันดับที่สองคือ นายบิลเกตผู้ก่อตั้งระบบปฏิบัติการ Microsoft ซึ่งเคยรั้งตำแหน่งบุคคลที่รวยที่สุดในโลกในอดีตโดยตอนนี้เขามีทรัพย์สินราว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามจุดแปดแปด ล้านล้านบาทเป็นรองนายเบซอสมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งถึงเกือบเท่าตัวสินทรัพย์ของเจ้าพ่อไมโครซอฟท์กำลังถูกมหาเศรษฐีอันดับที่สามและอันดับที่สี่ไล่ตามมาติดๆโดยผู้ที่รวยที่สุดในโลกเป็นอันดับที่สามก็คือ นายมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Facebook ที่มีทรัพย์สินราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามจุดสี่ห้า ล้านล้านบาทและมหาเศรษฐีอันดับที่สี่คือ นายอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาและบริษัทขนส่งทางอวกาศที่มีทรัพย์สินอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามจุดสองสาม ล้านล้านบาทหากคำนวณคร่าวๆมหาเศรษฐีทั้งสี่คนนี้จะมีทรัพย์สินรวมกันอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทซึ่งใกล้เคียงกับตัวเลข จี ดี พี ของประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วที่อยู่ที่ สิบหกจุดแปดเจ็ด ล้านล้านบาทเมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดจะพบว่ามหาเศรษฐีสี่อันดับแรกของโลกนี้มีทรัพย์สินเพิ่มสูงขึ้นสวนทางภาวะเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และทั้งสี่คนร่ำรวยจากการทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยี ดังนั้นปัจจัยแรกที่อาจจะตอบคำถามได้ว่าทำไมโรคโควิด สิบเก้า ถึงทำร้ายมหาเศรษฐีทั้งสี่คนนี้ไม่ได้ ย่อมหนีไม่พ้นการที่ทั้งสี่คนนี้ ทำธุรกิจที่ตรงกับความต้องการของผู้คนในช่วงโรคระบาดพอดีทำไมวิกฤตเศรษฐกิจถึงกระทบมหาเศรษฐีไม่แรงสำหรับบรรดานักวิเคราะห์แล้วการทำธุรกิจที่ถูกจังหวะกับสถานการณ์อาจไม่ใช่คำตอบเดียวเพราะมีหลายปัจจัยเบื้องหลังที่สะท้อนว่าความร่ำรวยของบรรดามหาเศรษฐีในช่วงสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมีปัจจัยความเหลื่อมล้ำซ่อนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่บริษัทยักษ์ใหญ่สามารถเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือทางภาครัฐได้ง่ายกว่าผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งบ่อยครั้งที่บริษัทใหญ่ๆใช้กลไกที่มีอยู่เข้าถึงความช่วยเหลือที่จัดไว้สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ พร้อมๆกับเข้าไปแย่งความช่วยเหลือที่ภาครัฐเตรียมไว้ให้ธุรกิจขนาดเล็กด้วย ขณะเดียวกัน ภาครัฐเองก็ออกนโยบายที่ให้ความช่วยเหลือกับบริษัทใหญ่มากกว่าด้วยซึ่งเป็นแบบนี้มาทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเว็บไซต์ดังได้ยกตัวอย่างมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีบารักโอบามาในช่วงเกิดวิกฤตทางการเงินเมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง ว่ารัฐบาลนายโอบามา อัดฉีดเงินช่วยเหลือให้กับธนาคารและธุรกิจขนาดใหญ่ถึง เจ็ดแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทแต่ให้งบประมาณช่วยเหลือลักษณะเดียวกันกับประชาชนเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สองจุดสามสาม ล้านล้านบาทซึ่งก็เท่ากับว่าในตอนนั้นบุคคลธรรมดาสามารถเข้าถึงเงินช่วยเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่รัฐบาลสหรัฐให้กับธนาคารกับธุรกิจรายใหญ่ คลื่นเทคโนโลยียิ่งซ้ำเติมคนจนความร่ำรวยของมหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีในอีกด้านก็ยิ่งตัดโอกาสการทำมาหากินของคนหาเช้ากินค่ำรายงานจากเว็บไซต์ชื่อดังชี้ว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วได้เข้ามาแย่งงานจากบรรดาแรงงานที่ไม่ได้ใช้ความเชี่ยวชาญเช่นเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดทำให้การจ้างงานของพนักงานรักษาความปลอดภัยน้อยลงหรือแรงงานตามโรงงานถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์เป็นต้น ปัจจัยเหล่านี้ทำให้แรงงานที่ไม่มีทักษะเฉพาะจะถูกจ้างงานด้วยค่าตอบแทนและชั่วโมงการทำงานที่น้อยลง ขณะเดียวกัน ความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่ก็จะลดลงตามไปด้วยถึงเวลาภาครัฐต้องจัดการการจัดการความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจอาจเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องวางนโยบายให้มีความรัดกุมบังคับใช้ให้ครอบคลุมทั้งฝ่ายคนยากจนและคนร่ำรวยในเชิงนโยบายต่อผู้มีรายได้น้อยเดวิด ออเธอร์นักเศรษฐศาสตร์ประจำสถาบันเทคโนโลยี เอ็ม ไอ ที เสนอว่าภาครัฐควรออกมาตรการที่เป็นหลักประกันโดยคำนึงถึงแรงงานที่เป็นลูกจ้างประจำให้มากขึ้นรวมไปถึงการพัฒนาฝีมือแรงงานให้มีทักษะเฉพาะและอาจต้องเพิ่มงบประมาณไปกับการลงทุนในภาคส่วนที่ไม่เคยมีแผนจะทำเช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่เดิมให้ดีขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มอัตราการจ้างงานไปในตัวขณะที่ข้อเสนอต่อภาครัฐสำหรับบังคับใช้กับมหาเศรษฐีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมีหลายฝ่ายที่หยิบยกมาตรการทางภาษีที่อาจต้องเก็บภาษีกับคนที่มีฐานะดีให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการกระจายทรัพย์สินทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ให้กระจุกตัวอยู่ที่คนใดคนหนึ่งมากเกินไป สุดท้ายนี้ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลในแต่ละประเทศว่าจะมีนโยบายหรือทัศนคติที่มีระหว่างคนจนกับคนรวยรัฐบาลจะอวยให้ใคร อย่างประเทศไทยเราก็เห็นได้ชัดคงไม่ต้องพูดถึงว่าเอียงขนาดไหนแม้แต่มาตรการชิมช็อปใช้ที่นำมากระตุ้นเศรษฐกิจสุดท้ายเม็ดเงินก็กลับเข้าไปหาคนรวยท่านผู้ฟังว่าจริงไหมครับสำหรับเรื่องราวที่นำมาเสนอก็ได้จบเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ